มนุษย์เหมือนกันใช่
มันยังใหม่ๆอยู่ใช่
ทีนี้คุณโอไปดูนี่ดีกว่าเวทีนี้นะดิฉันหวังว่าเลยวันหนึ่งดิฉันจะเห็นแสนดีเนี่ยอยู่บนเวทีนี้
ไหมคะ ค่ะ
<laughs> The Voice Kids Season 4 ได้แชมป์แล้ว
ใช่ค่ะก็คือน้องเพชร เจษฎา สุขารมณ์นะคะนี่เลยเขาได้แล้วนะคะเป็นนักร้องนะคะจากจังหวัดชลบุรีลูกทีมของโค้ชลุลานะคะก็เคยมาประกวด The Voice Kids แล้วนะคะแต่ว่าเมื่อซีซั่น3เนี่ยตกรอบไปนะคะกลับมาใหม่ในปีนี้เป็นแชมป์เลยนะคะ
ค่ะ
น้องเพชรเนี่ยเปิดตัวมาพร้อมกับโค้ชลุลานะคะก็เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะนำเพลงติ๋มเนี่ยมาดัดแปลงเป็นสไตล์ของตัวเองนะป๊อปใสๆแดนกันกระจายเลยนะคะต่อด้วยอีกเพลงหนึ่งนะคะที่โชว์พลังเสียงแบบเดี่ยวๆนะคะคือเพลงเจ้าหญิงของคุณบอยโกศิยพงศ์นะคะก็สามารถชนะใจคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้โหวตเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะกลายเป็นแชมป์ The Voice Kids นะคะซีซั่น4เจ้าตัวบอกไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนจะได้แชมป์ครั้งนี้นะคะฝันก็คืออยากจะเป็นนักร้องมืออาชีพ
ค่ะ
ค่ะ
ฟังเสียงสักนิดหนึ่ง
แปลกใจครับ เพราะว่าปกตินี่รอบซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3จะมีแต่ผู้หญิงและซีซั่นนี้ผมได้เป็นแชมป์เองนี่ก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับ ที่ผมทำได้ในวันนี้ครับ ก็มีแบบน้ำตาร่วงเลยครับ ไหลลงไหลเลย ประทับใจมากๆ
ดีใจมากๆ คือความฝันของเราเราไม่เคยชนะเลยเลยอะแล้วพอลูกทีมเราชนะอย่างเงี้ยโหมันดีใจมีใจจริงๆค่ะ
อยากเป็นนักร้องศิลปินครับ ก็เลยลองมาดู
อันนี้มาสมัครเองเลยไม่ได้มีใครแนะนำ
ครับ แอบพ่อแม่มาครับ <laughs> แอบมา
โอ้ยเราเหมือนกันก็เรื่องนี้ละลูกเอ้ย
<laughs>
พี่ก็แอบพ่อแม่มาเป็นนักร้อง
ก็ฝึกเล่นที่บ้านนะครับ แล้วก็พอถึงเวลามาออดิชั่น ก็ตื่นแต่เช้าตี 3ตี 4อย่างเงี้ย มาเข้ากรุงเทพครับ ก็มาออดิชั่นที่นี่ ก็รู้สึกภูมิใจครับ กับสิ่งที่สั่งสมมาประสบการณ์ต่างๆทำให้มาถึงวันนี้รอบ final ครับ
ค่ะคุณโอ
พี่หนุ่ยเอ้ยพี่หนุ่ย
อะไรอะไรอะไร
น้องสูงหรอว่าคุณลุลาตัวเล็กอ่ะให้พูด
มันก็ประกอบกันนิดหน่อยนะ
คุณลุลาเขามาตรฐานหญิงไทยแต่น้องเขาสูงอ่ะ
แต่น้องเขา น้องสูงจริงๆ
หน้าตาดีด้วยนะ
แต่มันก็
พรุ่งนี้
อนาคต
ไม่เกี่ยวพลุลาเขา มีความสามารถเขาก็เป็นที่ยอมรับใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่
ตัวแค่ไหนไม่สำคัญหรอกแต่เสียงเขาใหญ่นะ
ใช่ ก็ สร้างแชมป์
พรุ่ง
เสียงเขาใหญ่มาก
ได้อ่ะสร้างแชมป์ได้คุณสุดยอดจริงๆได้
นี้ ใช่ พรุ่งนี้มาเดี๋ยวรอดูรอชมกันนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะขอร้องเพลงคู่สักหน่อยนะทีนี้ไปแจกจริงนะ แจก